เปิดคำสัญญาพีท กันตพรหลังแต่งงาน แก้มบุ๋ม ลั่นมั่นใจไม่เจ้าชู้ วันนี้ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก้มบุ๋มปรียาดา และพีท กันตพรถือฤกษ์งามยามดี ในช่วงเช้าเข้าพิธีมั่นตามประเพณีไทย จีนณห้องฉัตราบอลรูม โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพ ไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งงานฉลองมงคลสมรส จะจัดขึ้นใน สิบเก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้โดยพีท กันตพรให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเผยเมื่อช่วงเช้าตนถึงกับมีน้ำตาคลอ พร้อมเล่าเหตุผลที่มั่นใจเลือกแก้มบุ๋มปรียาดาเป็นคู่ชีวิต ว่า ถามว่ามั่นใจอะไรในตัวเขาก็หลังจากระยะเวลาที่อยู่ด้วย ห้า ปี เขามาเติมเต็มอะไรหลายอย่างในชีวิต ผมที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นสิ่งที่หาในชีวิต ไม่เจอแล้วเพิ่งเจอสีสันในชีวิต หัวเราะ ก็ปกติชีวิตผมเรียบง่ายเป็นรูทีนแต่พอมาเจอเขาไม่เคยง่ายเลยนะครับ หัวเราะ ด้านแก้มบุ๋มปรียาดาเผยถึงเหตุผลที่มั่นใจเลือกพี่พีทว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ ส่วนหนูไปเรื่อยไปเปื่อยสติมาบ้างไม่มาบ้าง เขาค่อยตบเราให้สติเข้าที่เข้าทาง และเขาไม่เจ้าชู้ อันนี้สำคัญมั่นใจเลย เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ถ้าตัดสินใจอะไรก็แน่วแน่ งานนี้พี่พีทถึงกับถามเองว่าภูมิใจไหมครับ ขณะที่แก้มบุ๋มถามกลับแบบทันกันว่า แล้วพี่พีทภูมิใจไหมคะที่หนูก็ไม่วอกแวก สำหรับแพลนอนาคตหลังแต่งงานพี่พีทเผยว่าตอนแรกคุยกันอยากให้มีลูกตอนปีมังกร แต่ถ้านับตามตำราไม่ทันแล้ว อาจจะมีลูกปีงูเล็กแทน และอยากได้ลูกแฝดซึ่งแก้มบุ๋มได้ทำการฝากไข่ไว้ตั้งแต่ปีแรกที่คบกันแล้ว ส่วนคำสัญญาที่ทั้งคู่มีให้กันนั้นพี่พีทเผยว่าผมบอกกับเขาตั้งแต่แรกว่าไม่รู้หรอกในอนาคตจะรักและสวีทเท่าเดิมไหม แต่จะให้เกียรติและซื่อสัตย์กับเขาตลอดไปเป็นสิ่งที่ทำให้ได้ ด้านแก้มบุ๋มบอกว่า หนูยังไม่เคยสัญญาเลยหนูยังไม่ได้คิดเลย แต่อยากบอกขอบคุณค่ะที่พยายามทำทุกอย่างให้หนูหนูอาจเป็นเด็กบ้างทำถูกบ้างผิดบ้างพี่พีทก็คอยส่งเสริมไปในทางที่ถูก ท้ายที่สุดเรื่องที่หลายคนอยากรู้คงหนีไม่พ้นมูลค่าสินสอดซึ่งพี่พีทเผยว่าจริงๆผมว่ามูลค่ามันเรื่องหนึ่ง แต่ทุกชิ้นที่ให้ผมพยายามหาความหมายที่ให้เช่นรถบ้านไม่ใช่รถทั่วไป ที่ให้รถบ้านเพราะจากบ้านผมไปบ้านน้องรวมแล้ว หนึ่งร้อยสิบ กิโลได้ และเขาก็อยากได้รถบ้าน ตัวแหวนใช้เพชรเม็ดเดิม ตอนที่เลือกมันมีสตอรี่มันเป็นวันที่เราคบกับด้วยน้ำหนักกะรัต สี่จุดหนึ่งเก้า กะรัตเป็นเพชรเม็ดวันที่ขอแต่งเป็นวันที่คบกันและปีที่คบกันของขวัญจากพ่อแม่เขาตั้งใจเตรียมมาให้เป็นเงินสด สี่สิบ ล้าน โดยเป็นเช็ค สามสิบห้า ล้านเงินสดอีก ห้า ล้านสร้อยเพชรทองคำ นอกจากนี้ยังมีการแลกแหวนกัน ซึ่งแก้มบุ๋มบอกว่า พี่พีทเขาเป็นคนที่ถ้าไม่ชอบจะหยิบมาใส่น้อยแล้วหนูซื้อ แต่แหวนที่เป็นแฟชั่นเรามีแหวนกันหลายวงมากนาทีสุดท้าย คือเมื่อวานเราอยู่โรงแรมใกล้ห้างเลยบอก พี่พีทเราควรมีแหวนอีกวงว่านี้ คือแหวนต่างจากวงอื่นๆ ที่เราซื้อให้กันมันยังไม่จึ้งก็เลยตัดสินใจตอนทุ่มครึ่งแบรนด์ปิดสองทุ่มแล้ว ดันมีไซส์และแบบที่ต้องการ